นะครับ เป็นเกม One Piece นะครับ โอเค นะครับ มันเป็นเกมเดี๋ยวผมรับของแป๊บหนึ่งนะครับ รับของเสร็จแล้วนะครับผม <coughs> ขออนุญาตนะครับเพราะพอดีว่าผมไม่ค่อยได้กินน้ำ ไปนะครับไปนะ ไปเดี๋ยวเราจะไป battle กันนะฮะ ไปเลยไหมเดี๋ยวผมให้ดูตัวผมก่อน นี่เมาโก้เมาโก้ ไป ไป lead battle กัน เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เอานะฮะ จะต้องไป battle กันครับทุกคน ไป มันเป็นเกมวันพีซที่ผมเพิ่งหัดเล่นใหม่ๆนะครับก็ไม่ค่อยเก่งนะครับเกมนี้ก็ แบบชิลๆกับมันอยู่นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวก็ไม่ได้สุ่มตัวละครจะทำเป็น EP เป็น EP ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็จะทำไปเรื่อยๆแหละครับก็ไม่มีอะไรทำเนาะ ครับตัวละครที่จะเข้าร่วมก็จะมีประมาณนี้นะครับเฮ้ยมีคาตาคุริด้วย อย่างเท่ มีคาตาคุริด้วยนะครับทุกคน ว้าว ไปดู เฮ้ย ตัวผมอย่างเท่เลย โอ้ยทีมฝั่งโน้นมีคิซารุด้วย ทีมฝั่งเรามีคาตาคุริไม่ต้องห่วงอะไรแล้วกับไอโดฟามิงโก พี่โดฟามิงโก นะครับเดี๋ยวเราจะไปปักธงกันครับ ปักธง เอา เมื่อกี้ผมลืมหยิบเมาโก้มาครับทุกคน เฮ้ยคิซารุ คิซารุเฮ้ย เกโกโบเลีย จะตายแน่ตีเกโกโบเลียจะตายแน่ตี เกโกโบเลียตายไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปักธง เฮ้ยอย่าจะตายแน่เอ้ยตายไปตายเร็วๆเยอะ เอ้ยตายไปดิ คาตาคูริมันจัดการให้แล้วเมื่อกี้เราไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ แฟรงกี้ฝั่งเราใช่ไหมโอเคแฟรงกี้ฝั่งเรา พี่แฟรงค์แบบเล่นได้ชิวๆไปกินซันจิ เอาไม่ทันครับทุกคน พี่แฟรงค์เก็บก่อน เกโคโมเลียแกเจอฉันแน่ บาโทโลมิโอ กับเกโคโมเลีย นะครับ โป้โป้ ผมรู้สึกว่าแบบผมเข้ามาอยู่ในดงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้คือแบบ ไอหัวหอมยักษ์ฉันจะฆ่าแก เก็กโค โมเลีย ตูม เอ้าไปโดนไอตัวนี้เฉยเลย ไปสิ โหจบ league battle ครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ พอแค่นี้